สวัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ รวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจและน่าติดตามรับชมในค่ำคืนนี้กันด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติ สโลวีเนียชนะอาร์เมเนีย 2-1 สวิตเซอร์แลนด์ชนะเอสโตเนีย 4-0 โรมาเนียเสมอบัลแกเรีย 0-0 โปรตุเกสชนะฟินแลนด์ 4-2 ออสเตรียชนะเซอร์เบีย 2-1 ไอร์แลนด์ชนะฮังการี 2-1 และอิตาลีเสมอตุรกี 0-0 มาต่อกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่จะเตะกันในค่ำคืนนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของลูเว่นคัพนะครับอยู่ทั้งหมด 5 คู่นะครับ จะเป็นทางด้านของนิงาตะพบกับทางด้านวีวารานาสกินะครับเวลา 5 โมงเย็นเซเรโซโอซาก้าพบมาชิดะเชเวียเวลา 5 โมงเย็นคาชิวะเรโซพบนากายะแกมปัสเวลา 5 โมงเย็น FC โตเกียวพบซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาเวลา 5 โมงเย็น และคอนโซเล่ซัปเปาโลพบกับทางด้านของคาเตเลอร์โตยามะนะครับเวลา 5 โมงครึ่ง ในส่วนของกระชับมิตรทีมชาติครับวันนี้มีลงสนามทั้งหมด 6 คู่ สโลวาเกียพบกับทางด้านซานมาริโนเตะเวลา 5 ทุ่ม นอร์เวย์จะพบกับโคโซโวเตะเวลาเที่ยงคืน เดนมาร์กพบสวีเดนเตะเวลาเที่ยงคืน เบลเยียมพบมอนเตเนโกรเวลา 01:30 ฝรั่งเศสพบลักเซมเบิร์กเวลา 02:00 และสเปนพบกับทางด้านอันดอร่าเตะเวลา 02:30 ในส่วนของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนคอนคาเคฟนะครับ มีลงสนามนะครับอยู่ 2 คู่ แอนติกาและบาบิวดานะครับจะลงสนามพบกับทางด้านเมอร์บิวดาเวลา 02:00 และอีกคู่คือซูรินามนะครับจะพบกับทางด้านเซนต์วินเซนต์และเกรนาดีนนะครับจะเตะเวลา 04:00 และก็จะมีในส่วนของ U17 ชิงแชมป์ยุโรป 1 คู่ เป็นการพบกันระหว่างอิตาลี U17 พบกับโปรตุเกส U17 นะครับ คู่นี้จะเตะเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา รวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่น่าติดตามและน่ารับชมในค่ำคืนนี้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ